บนถนนที่ยาวไกล มองออกไป สุดปลายฟ้า แสงตะวันส่องออกมา ทำให้ฟ้าดูสดใส
กลับเข้าสู่เบรกที่ 2 ครับรายการลุยขอบสนามกับพี่เชานะครับหน้าจอช่อง
ในวันนี้
T สปอร์ต Channel การกีฬาแห่งประเทศไทย ช่วงเวลา 10:30 น.อยู่กับพี่เชาชาวลิตย่อมดอนครับและทีมงานลูกหนังติดล้อนะครับเรื่องราวข่าวสารที่มันเกิดขึ้นในแวดวงฟุตบอลบ้านเรากีฬาต่างๆนะครับทั้งชุมชนตำบลหมู่บ้านนะครับจะดูคลิปย้อนหลังไปที่หน้าแฟนเพจลูกหนังติดล้อนะครับมาเบรก2นะครับไปนั่งคุยกับสาวน้อยผู้พิการที่น่ารักมากนะครับต่อสู้ชีวิตมาตั้งแต่เยาว์วัยนะครับเดินไม่ได้นะครับและมาฝึกเดินเนี่ยช่วงอายุ9ถึง11 ขวบนะครับเธอก็มีธุรกิจมากมายนะครับก็เป็นจิตอาสาด้วยนะครับสำหรับโครงการเมาไม่ขับนะครับไปพูดคุยกับสุมาลีนะครับที่วัดพืชธัญญะ คลอง 8 ลำลูกกานะครับและพี่เชาล่ำลานะครับกับบรรยากาศวันนี้เลยนะครับลุยขอบสนามกับพี่เชาสวัสดีครับ เย้
หนูเป็นมาตั้งกำเนิดอยู่กับพ่อแม่ แม่เสียตั้งแต่เล็กๆแล้วค่ะ ก็อยู่กับพี่น้องอยู่กับญาติ เดินได้ตอนอายุ11 ขวบ แล้วก็พี่สาวจับเดินให้เดินอะไรเงี้ย ก็เป็นคนสุพรรณคนสามชุกอำเภอสามชุกค่ะ มาอยู่กับพี่สาวตอนโต ก็มาขายของ ขายของพวก อาหารข้าวแกงสุพรรณอะไรเงี้ยใช่ ก็มาทำ ไปเรื่อยๆอ่ะชีวิตก็ไปเรื่อยๆก็มาอยู่กับพี่อีกรอบหนึ่ง ก็ ชีวิตมันก็เริ่มเปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตอนที่เราเดินได้ตอน9 ขวบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็ได้เรียนหนังสือไหม
ไม่ได้เรียน ไม่ได้เรียนหนังสือไม่มีคนรับส่ง9 ขวบยังเดินไม่ได้
อืม
มันเดินเพิ่งจะหัดเดินพอจับไปเดินบนกองฟางอะไรเงี้ย
อืม
พี่สาวอะ เดินได้แต่ก็ยืนไม่อยู่ ก้าวได้
พอโตขึ้นมาขนาดไหนอายุเท่าไหร่มาอยู่กับพี่สาว
ก็มาอยู่กับพี่สาวก็อายุจน20แล้ว มาขายของขายขนมขายพวกอาหารตามสั่งอะไรเงี้ยทุกอย่าง แล้วก็มาเปิดร้านทำผมพี่สาวเปิดร้านทำผมก็มาอยู่ ก็ได้ทำกับพี่สาวด้วยทำ หัดทำเล็บเพ้นเล็บอะไรเงี้ย ก็มา
ถือว่าเป็นความรู้ไหม
เป็นความรู้ เราจำเอาไง
อ่า
เราจำเห็นเขาทำแล้วก็จำเอา
อืม
สระผมได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย ใช่ค่ะแล้วก็ มาเจอศูนย์คนพิการ เขาก็ถามว่าอยากเรียนไหมก็เลยบอกว่าอยากเรียน
ตอนนั้นอายุเท่าไหร่
ก็20กว่าเลยนะ20กว่าแล้วจะ30อยู่แล้ว27มั้งประมาณ27เนี่ย ก็มาเรียนกศนเรียนไปมั่งไม่ได้ไปมั่งเนี่ยเพราะว่าเราไม่มีพื้นฐานใช่ปะล่ะ เราไม่มีพื้นฐานแล้วเขาก็ ไปเรียนกันกับผู้คนพิการอะไรเงี้ยมันก็มันไม่มีพื้นฐานมันก็ลำบากไง
ตอนที่เรียนนั้นเรียนอะไร
เรียนนับหนึ่งเลย ใช่ เรียนอนุบาลเนี่ยแล้วก็ไอ้นี่ไปเลย
หนึ่งสองสามกอไก่ขอไข่
ใช่ แต่ว่ามันก็อ่านได้มั่งไม่ได้มั่งเนี่ย
อืม
ก็ใช้จำมามั่งอะไรใช่อ่ะ
กี่ปีอ่ะเรียนอยู่อะ
ก็ได้รับวุฒิแค่ป.6 มั้ง
แล้วอาชีพที่เราเรียนเสริมสวยอ่ะเอามาใช้ไหมในช่วงนั้น
เขาลงทุนให้อุปกรณ์ของเขาของครู ก็ไปนั่งเพ้น มันเป็นงานอะไรงานก็ไม่รู้อ่ะผมก็จำไม่ได้นะ ก็ไปก็ได้ออกนั่นเนี่ยมันเป็นของงานเทศบาลอะไรเงี้ยเหมือนไปเปิดบูธไปนั่งตามบูธแล้วก็แบบ เขาเห็นเราทำได้แบบลายง่ายๆมันก็ไม่ยากหรอก ชีวิตมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วก็มาเจอเขาเขาก็ได้ทำงานด้วยมาตรา35เนี่ยมาตรา35ก็คือไอ้เนี่ยทำงาน มูลนิธิเมาไม่ขับอะค่ะ
พอได้เข้าไปร่วมทำงานเนี่ยงานนี้มันเป็นแบบไหนอ่ะ
แจกสื่ออะไรเงี้ยมันมีกฎหมายบังคับอะค่ะจ้างคนพิการมาแจกสื่อให้แต่พวกพี่ๆเขาเห็นกันไม่อยากให้เกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอะไรก็เหมือนแบบให้เรามาใช้ชีวิต ศักยภาพของคนพิการแต่ละคนอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ
ได้ออกมาใช้ชีวิตเป็นจิตอาสาด้วย
ใช่เป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมด้วยอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ดีใจไหม
ก็ดีใจค่ะพี่
ทำทุกวันไหมงานดังกล่าว
ก็ทุกวันนะคะ
หน้าจอ
หน้าจอตอนนี้มันมีโควิดไงเขาก็ไม่ให้ออกไปข้างนอกกันคือให้เราทำอยู่กับบ้าน
พูดถึงโครงการเมาไม่ขับ สุมาลีจะบอกกับคนปกติยังไง
ก็หนูก็ขอฝากไว้ว่า ดื่มแอลกอฮอล์ทุกชนิดเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วใช่ปะพอไปขับรถแล้วอะไรเงี้ยมันเกิดอุบัติเหตุมันก็ทำให้แบบว่า ไหนจะครอบครัว พ่อแม่ คนที่มีลูกอีกทำให้เราเป็นภาระของเขา เขาก็จะเสียใจกันใช่ปะล่ะ เพราะว่าขาดผู้นำ เราก็อยากให้สังคมก็เห็นว่า คือเมาแล้วขับอะไรเงี้ยมันไม่ดี ก็ไม่อยากให้แบบไม่พวกหนูก็ไม่อยากรับ คนพิการเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยใช่ค่ะ ก็อยากให้เห็นเป็นตัวอย่างว่าที่พวกหนูเป็นนี้ก็คือแบบ มันมีบางคนไม่ได้เมาเองหรอกแล้วคนโดนชนคนเมาขับชนอะไรอย่างเงี้ยใช่
บางคนคนที่พิการก็เป็นคนนั่ง
ใช่
แต่คนเมาคือคนขับ
ใช่
พอทำงานพวกนี้ปุ๊บเนี่ยก็ทำไมถึงมาเป็นแม่ค้าขายลอตเตอรี่
ขายกินเปอร์เซ็นต์ อยากมีเงินเสริมขึ้นมาอีกหน่อยอย่างเงี้ยไหนจะค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟอีกอะไรมันก็ไม่เหนื่อยอ่ะมันก็เป็นอาชีพของคนพิการด้วยใช่ปะล่ะมันสบายสบายอะไรเงี้ยค่ะ
ช่วงเวลาที่ขาย
ช่วงเวลาที่ขายก็คือขายตอนเย็น ค่ะ ตอนเช้าเราก็ทำงาน เช้าทำงานเราก็แบ่งแยกนะว่าอันไหน เวลาไหนเราจะต้องมาขายของขาย หนูก็ไม่ได้ขายลอตเตอรี่อย่างเดียวหนูก็ทำดอกไม้ดินปั้นด้วยใช่ค่ะ
ทีนี้ในส่วนของลอตเตอรี่เนี่ยสถานที่ที่เราขายที่ไหนช่วยบอกหน่อย
ก็ตลาดนัดคลองแปดลำลูกกาค่ะ วัดธัญผลค่ะ
ซึ่งทางวัดก็อนุญาตให้เรามาขาย
ใช่ เจ้าอาวาสเขาก็ใจดีอะค่ะเขาก็
เจ้าอาวาสเคยมาเจอเราไหม
เจอหนูก็มาถือศีลกับแกตอนนั้นก่อนหน้านั้นที่ว่าไม่ได้ทำงานเมาไม่ขับแล้วก็ยังไม่ได้ขายลอตเตอรี่คือมัน ก็มาถือศีลอยู่ที่วัดนี้ด้วยเจ้าอาวาสเขาเห็น
ท่านเคยบอกอะไรสำหรับสุมาลีบ้าง
นั่งขาย เขาก็ว่าหนูสู้ชีวิตดีอะไรเงี้ย
นอกจากลอตเตอรี่แล้วอะไรอีก
ทำดอกไม้ดินปั้นด้วยค่ะ
มันเป็นยังไง
คือทำ ดินมันเป็นดินไทยเนี่ยแต่ว่าเขาก็เอามารีดใส่เครื่องรีดด้วยแล้วก็เอามาผสมสีแล้วก็มาปั้นเป็นดอกไม้ ทำดอกไม้พวกกล้วยไม้พวกดอกกุหลาบอะไรเงี้ย มันเป็นเทศกาลวันแม่เราก็ทำเป็นดอกมะลิขายใช่ค่ะ
ขายที่ไหน
ก็ พวกดอกไม้นี่ก็จะออกตามบูธอีกอะเนี่ยพี่เพราะว่า มันจะเป็นที่บางทีก็ที่เมืองทอง แล้วก็ที่ทาง เทศบาลก็จัดงานก็ไปกันอะไรเงี้ย ค่ะเขาก็จะมีชื่อมาดอกไม้ดินปั้นดอกไม้ไทยอะไรเงี้ยค่ะ
ถ้าเกิดว่าเขาจัดงานดอกไม้ดังกล่าวนี้เอาไปเป็นของชำร่วยได้ไหม
ได้ค่ะ เอาไปเป็นของชำร่วยขึ้นบ้านทำบุญขึ้นบ้านใหม่อะไรเงี้ยถ้าแล้วแต่ใครจะสั่งแต่มันมีหลายราคาค่ะพี่มีออเดอร์มาอะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูก็จะส่งกันไปทางไปรษณีย์ทางวัสดุอะ แล้วแต่ว่าใครอยากได้แบบไหนอะไรเงี้ย
ในกลุ่มคนพิการเราอ่ะสุมาลีได้ไปร่วมกิจกรรมไปเสวนาไปพบปะกันบ้างไหม
กลุ่มคนพิการก็บางทีก็ไปเจอวันงานคนพิการสากลแล้วก็ไปรณรงค์กันอะไรเงี้ยไปแบบ เวลามีเทศกาลอะไรก็จะไปรวมตัวกันก็จะไปหนูก็ หนึ่งในนั้นก็มีหนูด้วยบางทีนะถ้าไปได้ถ้าเราว่างอะไรเงี้ยใช่พวกพี่ๆเขาก็จะพากันไป
ชอบไหมในกลุ่มของเรา
ชอบไหมมันก็ มันก็ชอบนะมันได้ออกข้างนอกอะไรเงี้ยเนาะมันก็ได้ไม่ได้ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันอะไรเงี้ย ได้ ว่าคนไหนเป็นยังไงบ้างอะไรแบบทำอาชีพอะไรกันอะไรก็เราก็มา แลกเปลี่ยนคุยกันอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
ทุกวันนี้ชีวิตสุมาลีมีความสุขไหม
มีความสุขชีวิตเปลี่ยนเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ก็คือไม่ได้อยู่กับพี่น้องแล้วคืออยู่คนเดียว ค่ะ เลี้ยงตัวเอง เราก็คือมีความสามารถเลี้ยงตัวเองได้ไม่ให้เป็นภาระของครอบครัวพี่น้องอะไรเงี้ยใช่ค่ะ
สร้างฐานะได้
ใช่ค่ะ
มีแฟนหรือยัง
ยังค่ะเป็นโสดค่ะ
มีเพื่อนๆมีอะไรมี เบาๆหนุ่มๆมาจีบบ้างไหม เอาตรงๆ
<laughs>
ก็มีนะ
มี
มี
มีแต่มันก็อยู่ที่เราเลือกอะว่ามันจะเจอดีไม่ดีอะไรเนี่ยแต่มันก็น้อยอะ
คนที่เดินเข้ามาหาสุมาลีส่วนมากเป็นคนแบบไหนคนปกติคนพิการเป็น คุณลุงเป็นคุณพ่อเป็นรุ่นน้อง
มันก็มีละมันก็มีทั้งคนดีทั้งคนปกติอะไรเงี้ยที่ไม่พิการอะไรเงี้ยใช่ค่ะแต่ว่าหนูก็กลัวเนาะโดนหลอกอะไรเงี้ยเพราะว่า ความพิการของเรามันแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะมันก็แล้วแต่บุญวาสนาว่าใครจะมีคู่ไม่มีคู่ใช่ เจอดีก็ดีไปเจอไม่ดีก็อยู่คนเดียวดีกว่าค่ะพี่
นะตอนนี้ก็ถือว่าชีวิต ของสุมาลี
ก็
สนุกสนาน
ดีอ่ะพี่มันได้จ้างได้ทำงานอันนี้ด้วยเมาไม่ขับด้วยคือเหมือนแบบว่าเขาก็อุปถัมภ์ค้ำชูเนาะเหมือนมีเงินเดือนให้เราอะไรเงี้ยมันก็ชีวิตมันก็เปลี่ยนเราก็สามารถอยู่คนเดียวได้เลี้ยงตัวเองได้เช่าบ้านอยู่อะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นภาระของพี่น้องใช่ค่ะ
สุดท้ายเลยพวกเราเป็นคนพิการเราจะให้กำลังใจ เพื่อนๆคนพิการที่ อาจจะเริ่มพิการนะบางทีเขาอาจจะไม่รู้เลยว่า
ค่ะ ก็
อนาคตจะเป็นยังไงเหมือนพวกเราใหม่ๆแล้วก็คนปกติเราจะให้
ใช่ค่ะ
กำลังใจสำหรับคนสองส่วนนี้ยังไงครับ
ก็ ถ้าคนปกติที่ไม่พิการก็คือก็ไม่อยากให้ดื่มนะคะ ไม่อยากให้พิการเหมือนพวกหนูอะไรเงี้ยก็อยากให้แบบว่า ดูแลสุขภาพส่วนสำหรับคนพิการที่ว่า เราหลีกไม่ได้ว่าเกิดอุบัติเหตุมาโดนรถชนหรืออะไรเงี้ยผมไม่ต้องท้อไม่ต้องถอยเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็ดีเอง ค่ะ
โปรโมทสินค้าเราหน่อย
หนูก็ขอฝากพี่ๆด้วยนะคะหนูทำดอกไม้ดินปั้นค่ะทำกันเป็นกลุ่มค่ะ ก็ ถ้าใครจะสั่งสนใจก็หนูจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ 098 007 6878 ค่ะ
โทรมาได้
โทรมาได้ค่ะ
โทรมาคุย
โทรมาคุยไม่ต้องโทรค่ะเปลืองค่าโทรศัพท์ค่ะ
อย่าโทรมาจีบ
<laughs> ก็อยากให้สนับสนุนพวกหนูด้วยนะคะกลุ่มดอกไม้ดินปั้นค่ะทำกันอยู่5 คนค่ะ
งวดนี้เลขอะไร
วันนี้เหรอหนูไม่ได้ให้หวย
คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ ยิงยิง ยิง ยิงมันเข้าไปถ้าใจเธอนั้นต้องการกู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 เพียงเท่านั้นที่จะทำให้เรามีชัย กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอลสุดยอดเท่านั้นที่จะได้ไป กูเด่นบอล กูเด่นบอล ฟุตบอลสยามโกลเด้นบอล กูเด่นบอล กูเด่นบอล รางวัลเกียรติยศของนักเตะไทย คือความภูมิใจของคนลูกหนัง คือแรงพลังของความสำเร็จ จะเหน็ดจะเหนื่อยเท่าไรอย่าท้อรางวัลที่รอมันใหญ่อยู่นะ